ให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความสำคัญถึงคุณ เรื่องสำคัญถึงคุณสำหรับวันนี้ ข้อความสำคัญ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้คำแนะนำจากจักรวาล ใบที่หนึ่ง อัศวินไม้ เส้นทางที่ใช่ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณเลือก คุณมาถูกเส้นทางแล้ว เป้าหมายที่ชัดเจนในใจ พลังแห่งความมุ่งมั่น และการก้าวเข้าสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของคุณ The Emperor พลังของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ผู้นำ ผู้นำทาง ผู้ให้ ผู้ดูแล ผู้ปกปักรักษา พลังแห่งอำนาจบารมี ความสุข และความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ The Magician พลังในตัวตนของคุณ คุณเป็นคนมีความสามารถมากมาย มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม มีไหวพริบ มีความสามารถรอบด้าน มีพรสวรรค์เวทมนต์วิเศษ ที่อยู่ในตัวคุณ คุณสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งที่คิดให้เป็นความจริงได้ด้วยการลงมือทำ สี่ถ้วย รางวัล การเปิดใจและของขวัญชิ้นใหม่จากจักรวาล ที่จะนำทางคุณ การเปิดตา การเปิดใจ การปล่อยวาง การไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ และการเริ่มต้นใหม่ การเปิดใจ การรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเป็นของขวัญนำทาง ข้อความสำคัญถึงคุณสำหรับวันนี้ เปิดตาเปิดใจ เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งใหม่ๆ ปล่อยวาง ละวางและไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ แล้วเปิดใจสติสมาธิ นำทางสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่ใช่ ฟังเสียงของหัวใจ และการพุ่งต่อไป เส้นทางของคุณเป้าหมายที่ชัดเจนในใจ คุณมีพลัง อำนาจ เวทมนต์ และสิ่งที่พิเศษในตัวอยู่มากมาย พลังในตัวตนของคุณจะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เวทมนต์ พลังวิเศษในตัวคุณ คือสิ่งสำคัญที่จะนำทางคุณ สู่ความสุขความสำเร็จ ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ พลังอำนาจวาสนาบารมี และการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ บัลลังก์ของผู้นำ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ความสุข ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ คุณมีพลังบารมีที่ยิ่งใหญ่ และเวทมนต์ที่อยู่ในตัว พลังที่วิเศษในตัวคุณ